ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเน่ก็จะมาแชร์วิธีการชงชาค่ะ หอมชา เข้มเลยอ่ะ ไม่หวานมากนะ ได้ชาหอมเข้มเลย สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเน่ก็จะมาแชร์วิธีการชงชาค่ะแต่ว่ารอบนี้เราจะชงชากันเรียกว่าเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าหลายๆคนขอเข้ามาค่ะว่าอยากจะได้สูตรที่แบบว่าต้มชาเป็นหม้อๆต้มแบบทีเดียวเลยเอาไว้ทำขายแบบทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจะไว้ใส่ขวดขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเน่ก็เลยว่าโอเคก็เลยหาสูตรมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะว่าถ้าหากว่าต้องการที่จะใช้ชาอันนี้เป็นชาไต้หวันนะคะชาไทยของเราเนี่ยค่ะของ Oriental Coffee เนี่ยค่ะเราจะทำสูตรยังไงได้ซึ่งจริงๆแล้วค่ะใช้ชายี่ห้ออื่นก็ใช้สูตรแบบนี้ได้นะคะแต่ว่าอาจจะลองปรับที่ตรงชาดูค่ะว่าใส่มากใส่น้อยยังไงนะคะแต่ว่าวิธีการต้มชาแบบนี้ค่ะรับรองได้ค่ะว่าจะได้ชาที่เข้มข้นแล้วก็หอมชามากๆแน่นอนค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะเนี่ยจะทำชาในสูตรที่เรียกว่าใช้ชาสัก100กรัมนะคะชา100กรัมค่ะเนี่ยก็จะใช้น้ำร้อนนะคะที่1ลิตรครึ่งหรือว่า 1,500 ml เท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นชั่งชากันก่อนเลยค่ะชาที่100กรัมนะคะ เทเลย ไม่ตักด้วย ชานะคะ100กรัมค่ะนี่ก็ได้มาแล้วนะคะ99 100นั่นแหละอ่ะ100กรัมค่ะน้ำร้อนนะคะที่เราจะใช้อะค่ะเราจะใช้เป็นน้ำร้อนที่เป็นแบบน้ำร้อนต้มเดือดนะคะก็คือเราต้มจากเตาก็ได้เดือดๆหรือว่าใช้เป็นน้ำร้อนที่แบบจากกาแบบนี้ได้เพราะว่ากาแบบนี้เขาจะเป็นกาที่เรียกว่าต้มเดือดๆเลยนะคะแต่ถ้าเป็นกาที่แบบกดใช้ปั๊มอย่างนั้นนะคะอันนั้นไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าแบบนั้นคืออุณหภูมิเขาจะไม่ได้ต้มสูงมากค่ะเขาจะอยู่แค่ประมาณสัก70องศาอะไรเงี้ยซึ่งมันยังไม่สูงพอนะคะมันจะในการที่เราจะสกัดชาให้ได้ชาที่เข้มข้นเพราะนั้นคือใช้เป็นแบบต้มเดือดเลยนะคะทีนี้ค่ะเนี่ยก็จะใช้เป็นชานะคะ100กรัมเนี่ยค่ะเนี่ยก็จะใส่ลงมาเลยใส่ชา100กรัมลงไปในหม้อค่ะ เสร็จแล้วนะคะน้ำร้อนค่ะเนี่ยจะใช้ที่ 1,500 ml หรือว่า1ลิตรครึ่งนะคะเดี๋ยวนี้ก็ตวงเลยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ อันนี้1ลิตรนะคะอีก500 1ลิตรครึ่งหรือ 1,500 ml ค่ะเสร็จแล้วนะคะให้เราอะค่ะใช้ช้อนเนี่ยคนให้ชาเนี่ยกับน้ำเขาเข้ากันนะคะเพราะบางทีชามันอาจจะมีการจับตัวหรือว่านอนก้นอยู่ค่ะ คนให้เข้ากัน พอเข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะทำการแช่เขาไว้แบบนี้นะคะ ปิดฝาด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เก็บกลิ่นค่ะ ให้เขาหอมนะคะ เสร็จแล้วนะคะเน่จะตั้งนาฬิกาค่ะ เราจะแช่เขาไว้นาน 4 นาทีนะคะก็แช่ไว้แบบนี้ค่ะ ระหว่างที่เราแช่ชานะคะ เราก็ไปเตรียมภาชนะมาอีกใบหนึ่งนะคะ เป็นหม้อเป็นกาอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ผ้าขาวบางค่ะเน่ก็เตรียมผ้าขาวบางมานะคะ แล้วเราก็เอามาลองหม้อไว้ก่อนได้เลยค่ะ ซ้อนสองเลยนะคะ มันจะได้หนาๆหน่อย ผูกไว้เบาๆ เพราะว่าเดี๋ยว ผ้าขาวบางเขาจะได้ไม่ร่วงลงไปนะคะ หรือถ้าใครมีตะแกรงกรองอะค่ะ ก็ใช้เป็นตะแกรงกรองก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือถ้าสำหรับแบบเอาง่ายๆเลยก็เอาผ้าขาวบางที่เราใช้กันอยู่เนี่ยแหละค่ะ ก็เอามาเตรียมรองได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็แช่ชากันมาที่ 4 นาทีเรียบร้อยนะคะเนี่ยก็จัดการเลยค่ะ เราก็เปิดดูเลย ความหอมชาแบบ มากเลยนะคะ หอมชามากๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จัดการเลยค่ะ เทน้ำชาของเราเนี่ยค่ะ ที่เราแช่ไว้ 4 นาทีนะคะ เทลงไปที่ผ้าขาวบางเลย พอเราเทลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แกะมาเลยค่ะ ก็จะได้มาเป็นน้ำชานะคะ อยู่ข้างล่างเลยค่ะ บีบนิดนึง เอาน้ำชาของเราออกมาให้หมด เรียบร้อยค่ะ เราก็ได้น้ำชามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเน่จะมาเทใส่เหยือกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูค่ะว่าเราได้น้ำชามาที่กี่ ml เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ กรองอีกรอบนึงค่ะ เพื่อความแบบจะได้น้ำใสๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเน่ก็จะเทเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะก้านดึงออกมาได้เลย จริงรอบ2นี่ก็คือไม่ใช้ก็ได้นะคะ แทบจะไม่มีแล้ว อันนี้เนี่ยก็เผื่อค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเหลือน้ำชามานะ ตอนนี้ค่ะ อยู่ที่ 1,100 ml ค่ะ เห็นไหมคะ 1,100 ml นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำเมนูกันดีกว่าค่ะ สำหรับชานะคะที่เนี่ยใช้ 100 กรัมเนี่ยค่ะ ชาของ Oriental Coffee เราเนี่ย ก็คือถ้าเป็นราคาส่งนะคะ อันนี้ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 65 บาท อันนี้คือค่าน้ำชาที่เราได้มาในเหยือกเนี้ยค่ะ ชา 65 บาท เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวนี้จะทำเป็นเมนูสำหรับแก้ว 12 ออนค่ะ ชาดำเย็นกับชานมค่ะ จริงๆแล้วน้ำชาเนี่ยพอเราได้มาเงี้ยเราสามารถจะเก็บเอาไว้แช่เย็นเอาไว้เป็นน้ำชาที่แบบใช้โดยปกติทั่วไปเลยนะคะทำเมนูต่างๆค่ะ ไปแช่เย็นได้ 3-4 วันเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวนี้จะมาทำเมนูให้ดูเลยละกันค่ะ อย่างสมมุติว่าถ้าเราอยากจะทำเป็นเมนูชาดำเย็นสำหรับแก้ว 12 ออนนะคะ เน่จะใส่น้ำชาค่ะ ลงมาที่แก้วละ 100 ml นะคะ เน่ก็ใส่เลย 100 ml ทำง่ายๆอย่างนี้เลย อันนี้นะคะประมาณ 100 ml ใส่ไปเลยค่ะ ถ้าเป็นชาดำเย็นนะคะเราจะใส่ตัวน้ำเชื่อมค่ะลงมาที่ครึ่งออนพอนะคะหวานเบาๆพอ ครึ่งออนหรือว่า 15 ml ค่ะ 15 ml เสร็จแล้วค่ะน้ำเปล่านะคะนี่จะใส่มาที่1ออนค่ะเพราะว่าจะได้ให้ชาไม่เข้มเกินไปแค่นี้ค่ะเสร็จแล้วคนได้ แล้วก็ใส่น้ำแข็ง เรียบร้อยนะคะได้แล้วค่ะชาดำเย็นแก้ว12 ออนถ้าหากว่าเป็นแก้วสูตรชานมเย็นนะคะเนี่ยก็จะมีนมผสมค่ะนมข้นหวานข้นจืดที่ผสมกันเอาไว้แล้วนะคะนมผสมเนี่ยจะใส่มาที่1ออนหรือว่า30 ml ค่ะ นี่นะคะใส่มาเลย เราก็คนให้เข้ากัน คนเข้ากันเสร็จแล้วค่ะเนี่ยก็ใส่น้ำแข็งนะคะ แล้วก็ท็อปหน้าด้วยนมสดค่ะแค่นี้เองเห็นไหมได้มาเป็นชานมเย็นแก้ว12 ออนแล้วคือพอเราทำน้ำชาไว้แล้วอะค่ะก็ทำเป็นสูตรต่างๆได้เลยตามนี้เลยค่ะถ้าเป็นแก้ว16 ออนนะคะเดี๋ยวเราทำแก้ว16 ออนกันบ้างสูตรแก้ว16 ออนค่ะเนี่ยก็จะใส่น้ำชาค่ะที่4 ออนค่ะเนี่ยน้ำชาพอเราทำไว้แล้วนะคะ4 ออนหรือว่า120 ml ค่ะใส่เลย น้ำเชื่อมค่ะที่1ออนค่ะหรือ30 ml นะคะหวานมากหวานน้อยก็เพิ่มรสเอาได้เลยค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะที่1ออนนะคะอันนี้เป็นน้ำเปล่า ใส่เลยค่ะ นะแค่นี้เราก็ได้มาเป็นชาดำเย็นแก้ว16 ออนแล้วง่ายไหมง่าย นี่เห็นไหมคะ16 ออนต่อไปนะคะมาชานมเย็น16 ออนบ้างค่ะมาดูนะคะก็ใส่น้ำชาที่4 ออนหรือ120 ml ค่ะเหมือนเดิมคือเน่จะทำให้ดูว่าเนี่ยพอเราทำน้ำชาด้วยสูตรเนี้ยค่ะเราจะไปทำเมนูแก้วอะไรเราก็คือทำสูตรแบบนี้ได้เลยนะคะทีนี้เราก็จะใส่นมผสม1ออนครึ่งค่ะนี่ก็ใส่นะคะก็คือนมข้นหวานข้นจืดนี่แหละ ที่1ออนครึ่งนะคะแล้วก็คนให้เข้ากัน ใส่น้ำแข็ง แล้วก็นมสดท็อปหน้าเป็นชานมเย็นเรียบร้อยแล้วชาไทยเย็นนะคะ ต่อไปแก้ว22 ออนค่ะสำหรับแก้ว22 ออนนะคะน้ำชาเนี่ยจะใช้ที่5 ออนหรือ150 ml ค่ะนี่นะคะ น้ำเชื่อมถ้าหวานแบบปกตินะคะก็น้ำเชื่อม1ออนครึ่งค่ะหรือประมาณ45 ml แล้วก็น้ำเปล่านะคะ1ออนชาจะได้ไม่เข้มเกินไปค่ะแต่ถ้าใครชอบชาเข้มๆก็เพิ่มชาได้นะคะไม่ต้องใช้น้ำเปล่าคนให้เข้ากันค่ะ สีชาสวยเนาะเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เป็นแก้ว 22 ออนง่ายๆเลยเห็นไหมคะ มาอีกทีหนึ่งชานมนะคะ 22 ออนเหมือนเดิมค่ะนี่ก็จะใส่น้ำชาที่ 5 ออนค่ะ หรือ 150 ml นะคะ เสร็จแล้วนมผสมค่ะนมผสมที่ 2 ออนค่ะ นี่นะคะ แค่นี้ค่ะคนให้เข้ากัน ง่ายไหมง่ายเนาะทำน้ำชาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ท็อปหน้านมสดเลย เป็นไงบ้างคะชาพอเราทำมาแล้วค่ะเราจะทำเป็นแก้ว 12 16 หรือ 22 ก็ทำสูตรตามนี้ได้เลยเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่าเราได้น้ำชามาเป็นยังไงบ้างมาชิมกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมแก้ว 12 ออนกันก่อนนะคะเอาเป็นชาดำเย็นเนาะ หอมชา เข้มเลยอ่ะคือเน่ว่าแช่ประมาณ4นาทีค่ะเขายังไม่ถึงขั้นฝาดนะคะชาเนี่ยถ้าเราแช่นานมากเกินไปอะค่ะเดี๋ยวมันจะ ดึงความฝาดของชาออกมานะคะก็อันนี้กำลังดีเลย ไม่หวานมากนะ ได้ชาหอมเข้มเลย หอม สูตรนี้ไม่หวานมากนะคะเนี่ย ดีอ่ะ ทำเป็นชามะนาวนะ โหสดชื่นแน่นอนหอมชาหวานกำลังดี น่ะ อร่อยอะ อร่อยอร่อย <laughs> ชิม6แก้ว โอเคค่ะอันนี้สูตรไม่หวานมากนะคะพอแล้วนะคะ <laughs> เหลือแก้วนึงเอาไว้ไม่ชิมแล้วก็อันนี้มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะในการที่เราจะทำชาค่ะทำทีละแบบเป็นเหยือกๆแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าใช้ชา100กรัมก็คือใช้น้ำร้อนเนี่ยที่1ลิตรครึ่งหรือว่า 1,500 ml นะคะถ้าเราใช้ชา200กรัมแล้วก็ใส่น้ำร้อนไป 3,000 หรือ 3 ลิตรนะคะแบบนี้ก็คูณไปค่ะเราจะชงทีละเยอะทีละน้อยแค่ไหนค่ะก็ค่อยๆคูณขึ้นไปได้เลยนะคะอันนี้ได้มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านที่ขอเข้ามาค่ะว่าอยากจะได้สูตรที่ชงชาแบบว่าทีละเยอะๆนะคะแบบเป็นเหยือกเลยจะได้มาไปชงทีเดียวเลยใส่ขวดใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะไปลองทำตามกันดูได้เลยนะคะก็อย่างที่บอกนะคะถ้าใช้เป็นชาอย่างอื่นก็อาจจะลองปรับสูตรดูได้นะคะ ความเข้มมากเข้มน้อยของชาอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ายังไงแล้วทำดูแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะหรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็บอกกันเข้ามานะคะมาแนะนำติชมก็ได้นะคะยินดีมากๆเลยค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับเมนูชาดำเย็นชานมเย็น 12 ออน 16 ออน 22 ออนค่ะที่เราทำมาจากน้ำชาที่เราชงทีละเป็นเหยือกๆเลยแบบนี้นะคะมาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ